เพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียวเป็นศัตรูตัวร้ายนะครับของมะเขือ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันกำจัดอย่างไร เมื่อมันลงทำลายแล้ว ความเสียหายมากมายมหาศาลนะครับ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงสมคิดจะเอาประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์วิธีการแก้ปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืช เรื่องการปลูกมะเขือเปราะนะครับ ที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเพลี้ยจั๊กจั่นสีเขียว เพลี้ยจั๊กจั่นนี่ตัวทำลายเลยใบไหม้เลย ใบแห้งกรอบ ผลผลิตก็หมดไปเลยนะครับ ถ้ามันได้ทำลายนะ อันตรายมากนะครับเพลี้ยจั๊กจั่น เดี๋ยวคลิปนี้ลุงสมคิดจะขึ้นเป็นตัวตัวหนังสือให้เลยนะครับ มันมีอยู่สี่ตัวนะสี่ตัวเลย ที่มันได้ผล แต่มันจะไม่ได้ผลถ้าเราฉีดซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีแค่สองตัวยานะ สลับไปสลับมาเนี่ยมีโอกาสมีโอกาสดื้อนะครับ อย่างน้อยต้องมีสี่ตัวนะสี่ตัวนะครับจำให้ดีนะ ตัวแรกนะคืออ่าฟอร์นิคามิดที่เคยบอกไปแล้วเนาะฟอร์นิคามิดคือคือตัวแรกนะครับ ไม่ต้องผสมกันนะฉีดทีละตัวนะครับฟอร์นิคามิดตัวแรกนะเดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือให้นะฟอร์นิคามิด ชื่อการค้าคือเทปเปกินะ ตัวที่สองก็คือฟีโพนิลนะครับ ฟีโพนิล ตัวที่สามที่มันเห็นผลเลยนะครับ ก็คืออ่าอิมิดาคลอพิดนะครับอิมิดาคลอพิด แล้วก็ไทอะมีทอกแซมนะครับ มันจะมีอยู่สี่ตัวเนี่ยครับที่ที่พ่นแล้วเห็นผลนะ แต่มันจะไม่เห็นผลเลยนะครับ ถ้าเราฉีดครั้งแรก สมมติว่าเราฉีดฟอร์นิคามิดก่อนเนาะ สรุป ผลออกมาก็คือได้ผลนะครับ แมลงก็คือหายไปเลย แล้วพอเราฉีด รอบแรกไปแล้วประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เราจะฉีดซ้ำถ้าเกิดว่าเห็นมันยังมันยังไม่หมดจริง ๆ นะครับ มันจะมีมันจะมีประปรายมีเล็กน้อย แล้วก็ฉีดซ้ำใช้ตัวเก่าฉีดซ้ำ อันนั้นจะไม่ได้ผลเลยนะครับจำให้ดีนะ เราห้ามฉีดซ้ำ วิธีการฉีดถูกต้องก็คือหนึ่ง สมมติเราฉีดฟอร์นิคามิดไปเนาะ อีกประมาณสักรอบรอบต่อไปเจ็ดวันหรือสิบวันก็แล้วแต่นะ ถ้าเห็นมันระบาดอีก เราควรจะฉีดตัวใหม่เป็นฟีโพนิลครับ แล้วรอบต่อไปถ้าเราจะพ่นอีกนะถ้าเราจะพ่นอีก เราก็จะใช้เป็นอิมิดาคลอพิดนะนะครับ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมจะบอกเป็นชื่อสามัญนะครับ ตัวที่สี่ก็คือไทอะมีทอกแซม จะต้อง อย่างน้อยๆนะครับ เราฉีดอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ พอรอบที่ห้านะครับ เราถึงจะวนมาไอตัวแรกอีกนะครับ เป็นฟอร์นิคามิด รอบต่อไปก็จะเป็นฟีโพนิล อย่างนี้นะครับได้ผลนะครับ ที่ลุงสมคิดเจอมาแล้วนะครับ แต่ก่อนลุงสมคิดก็แบบว่าไม่อยากจะไม่อยากจะซื้อเยอะ ไม่อยากจะซื้อเยอะไม่อยากมีหลายตัว มันก็เปลืองตังค์เนาะ เราก็ฉีดไอ้ตัวเดิมๆนั่นแหละวนไปวนมาสองอันสลับไปสลับมาบางทีขี้เกียจ ก็ผสมกันเลยนะครับ สรุปก็คือ มันไม่ตายนะครับ มันจะดื้อยาแล้วก็ ฉีดอะไรก็ไม่ตายทีนี้ สุดท้ายก็ต้องปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยป่ามะเขือทิ้ง มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ วิธีการ จะไม่ดีนะครับ ก็คือ ผมบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือบางทีบางคนก็ฟัง ฟังแล้วไม่เข้าใจเขียนไม่ถูก ก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้แล้วนะครับ แมลงศัตรูพืชนะครับมันมันจะเป็นคล้ายๆกันมันจะเป็นคล้ายๆกันถ้าเราฉีดซ้ำนะ มันก็จะไม่ได้ผลนะครับเราควรจะมีอย่างน้อยๆมีอยู่สี่ตัวสี่กลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ฉีดฉีดตัวนี้แล้วก็รอบต่อไปก็ตัวนู้น เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนานๆค่อยวนมาตัวเดิมอย่างนี้เป็นการ ใช้สารเคมีที่ถูกต้องนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่ชอบการใช้เคมีอย่างกรณีปลูกกินปลูกอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ท่าน อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้คือ สิ่งที่มาบอก ในกรณีเกษตรกรนะครับเกษตรกรที่ทำจริงๆนะครับทำแปลงใหญ่ ทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ปลูกเล่นๆนะไม่ใช่ปลูกกินเล่นๆเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นท่านท่านจะใช้อะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้คือมาบอกกล่าวเป็นวิทยาทานนะครับ ให้คนที่ทำเกษตรจริงๆ จะได้รู้วิธีป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชตัวร้ายเลยสำหรับ มะเขือนะครับตระกูลมะเขือคือไอตัวนี้คือใบไม่มีเลยนะครับถ้ามันในลง ใบไหม้ใบแห้งหมดเลยนะครับยอดไม่เดิน ผลผลิตก็หมดไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณในการรับชม ครับสวัสดีครับ